ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ซีสิอบปลาดุก ตำส้มข้าวเหนียวร้อนๆ ไปดูกันเลยครับ ปลาดุกพ่อใหญ่ซีหมักไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ สามตัว ตำแขนเลยพี่น้อง <laughs> นี่สิพันฟิล์มอบเอานะพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ปลาดุกที่พ่อใหญ่ซีหมักไว้นะครับเนาะ สามตัวครับ ที่อบกินกับตำส้ม เอากระเทียมใส่ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ บังไว้นะครับ ใส่กระเทียมไปเลย นี่ครับ ดีกว่าพวกไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ หรือผักชีลาวบ้านเฮานะครับนี่ ใส่เข้าไปเขาสิดับกลิ่นเนื้อปลาหอมเลยเด้อพี่น้องเลย ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ พันเลยครับ เฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้กินข้าวงายกับหยังเนาะครับ ขอเช้ากับหยังเนาะมื้อนี้ มากินพันปลาดุกกับพ่อใหญ่ซีเด้อครับเด้อ ตำส้มข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่ใหญ่ซีเฮ็ด นี่ครับพี่น้อง หลังจากเฮาห่อรถมีเนียมเรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่เตาเฮาก็ฮ้อนแล้ว ใส่เตาเลย ครับ พี่น้อง สุกเรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ อบแบบนึ่งนี่นะพี่น้องนี่ นี่ครับ ปลาดุกใหญ่สามตัวนี่ครับ นี่ ใส่หอมเนี่ย เดี๋ยวนี้แจ่วบักเลนเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วบักเลนบ้านๆเฮานะครับเนี่ย แจ่วบักเขือ ปลาร้าเฮาธรรมดา อันนี้หมกปลาเด้อครับนี่ หมกปลาหอมๆ เอาเพิ่งจะออกมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง หอมห่วยๆ ไม่รู้ว่าอายทวนๆขึ้นมา นี่ครับ เมนูวันนี้ครับ ของพ่อใหญ่ซีครับ แวะมากินนำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้เก่าผู้ใหม่ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ โดยประมาณนี้นะครับเนาะ ไปกินด้วยกันเลยครับ วันนี้เมนูเอาเท่านี้แล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่มาพี่น้องมาครับ เห็นบ่เนาะเนาะพุ่นครับ ปลาดุกใหญ่ของแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับ มาเลยครับเด้อ หมกปลาหอมๆ ปลาดุกใหญ่นะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ เช้า อาหารเช้า มาเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วบักเลนเด้อพี่น้อง ไว้ถือกัน หมกปลาครับ เฮ็ดแบบนึ่งเลยพี่น้อง นึ่งใส่ไฟอบ บ่ต้องนึ่งใส่หม้อ ใส่กระเทียมอ่อนแอพี่น้องเอ้ย จับกินปลาเลย หอม พี่น้องเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ หมกปลา ใส่ผักหลายๆ แซ่บๆ พี่น้อง นี่เป็นหลายอย่างเนาะครับเนาะ ปลาแซ่บๆ แจ่วบักเลียนบ้านเฮาธรรมดาแหละพี่น้อง มะเขือเทศ น้ำปลาร้า เหงาหอม ใส่ไปเท่านั้นก็พอแล้วพี่น้อง แซ่บ <laughs> เมนูนึ่งปลาบ้านๆ มื้อนี้ครับ หอม แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หมกปลา พี่น้องเอ้ย นึ่งปลามาหอมห่วยไหม เรียกว่าเป็นลาบเนื้อมันนึ่งแบบว่ามันใช้หมูเลยพี่น้อง ปรุงรสดีๆ ครับ คลิปนึ่งปลานี่ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ นี่ครับ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพระเยซูนะครับเด้อ หนึ่งไลค์ หนึ่งซับสไครบ์นะครับเด้อ ขอเจอกัน